ถุงเท้าเปลี่ยนชีวิตได้จริง บางครั้งสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตเราได้ไม่ใช่เรื่องใหญ่โต แต่มันซ่อนอยู่ในเรื่องเล็กๆ ที่เรามองข้ามในทุกวัน เหมือนถุงเท้าที่หลายคนใส่ได้โดยไม่คิดอะไร แต่สำหรับผู้สูงอายุมันคือจุดเริ่มต้นของการกลับมามีแรง เดินได้สบายและใช้ชีวิตได้คล่องกว่าเดิม เพราะเมื่อร่างกายเริ่มเปลี่ยน การดูแลเท้าไม่ใช่เรื่องเล็ก ถุงเท้าที่เหมาะสมสามารถช่วยให้เลือดไหลเวียนดี และลดปัญหาขาบวม เหน็บชา และเพิ่มความมั่นคงในการเดิน สิ่งที่อยู่แค่ปลายเท้า อาจคือคำตอบของสุขภาพทั้งร่างกายที่ดีขึ้นได้จริง การกระชับพอดีจะกระตุ้นแรงดันเลือดให้กลับคืนสู่หัวใจ และพื้นรองรับแรงกดช่วยลดอาการบวมและปวดน่อง เส้นใยที่สบายออกแบบมาอย่างดี ลดปัญหาอับชื้นและป้องกันเชื้อรา ลองนึกดูนะคะว่าถ้าทุกก้าวของผู้สูงอายุเต็มไปด้วยความสบายและมั่นใจ ไม่ต้องเจ็บ ไม่ต้องเมื่อย ไม่ต้องกลัวว่าจะลื่นอีกต่อไป เพราะเรื่องเล็กๆ อย่างถุงเท้าอาจเป็นสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตคุณไปทั้งชีวิตก็ได้ค่ะ